มึงคือตอนนี้เราตื่นสายเว้ยจะไม่ทันแล้ว จะทันไหม โทษนะครับซื้อตั๋วตรงไหนอะครับ
ทางไกลนะคะ
ครับ
ประตูสี่สุดทางเลยค่ะ
ประตูสี่ ขอบคุณครับผม
Oh no.
เดี๋ยวไม่ทันแล้วจะไม่ทันแล้วทุกคนเกือบไม่ทัน ดีแบบพี่แกแบบวิ่งแวนมาให้ ว้ายเหนื่อยแต่เช้า ในรอบเจ็ดโมงสิบทุกคน มาทัน เรารอที่ประตูบี อันที่สิบ สิบสิครับ อ่าได้ครับ
นำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
เราถึงมวกเหล็กแล้วนะครับทุกคน
ขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบ
แบบ น่ารักมาก ตอนนี้เราเจอเป้าหมายของเรา เป้าหมายเราอยู่ที่ สองค่ะ เป้าหมายของเรา ครับ
เอาไปไหนครับ
มีแบบกลวยไหมครับ
มีมีมีแต่ถ้วยกับขนมปังครับ
อ๋อเอาแบบถ้วยก็ได้ครับ
ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ครับ
ถ้วยใหญ่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
เอาถ้วยใหญ่ครับ
เป็นไงนะน้ำตกครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ว้าว น่ากินมาก น่ากินมาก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  มาแล้วครับ อืม อร่อยละ อร่อย มันมีความสุขมาก อืม หวานกะทิแบบสุดๆเลย พวกถั่วอะไรเนี่ยเขาเขาน่าจะคั่วเองอ่ะมันหอมมาก เอฟู โอ้ โอ้มีปลาด้วย ตอนนี้คือเป็นแบบผู้ประสบภัยสุดๆเลย เพื่อนยังไม่มา ดีเลย์แบบ ไปประมาณชั่วโมงกว่าละ เราก็ เดินหาอะไรกินเดินเที่ยว แต่ร้อนมากเลยอะ คือย่านในเมือง มั้ง เมืองเล็ก คือ ที่เราเห็นอเมซอนเราไปอเมซอนกัน ร้อนมาก จริงๆร้อนมากอะ โคตรร้อนเลยอะ เดินลัดไปไหนไม่รู้อะ ไม่ได้รู้ทางไหนเนี่ย เดินวนอยู่ที่เดิม หายไปอ๋อแล้ววันนี้มันตรงมานี่นิดเดียวนี่หว่า ผล คอนเทนต์เป็นคอนเทนต์ลำบากแล้ว ไหนก็ไหนๆละไปเถอะ ไปอเมซอน มีร้าน จะบ้าร้อนมากอเมซอน ยังดีมีอเมซอน จะบ้า คือน้ำเย็นอะ น้ำเย็น น้ำเย็นแบบไม่ได้มีความเย็นแล้วเหมือนน้ำต้มอะ โอ้ อเมซอน นี่มันอยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟเองนะ น่าจะที่จริงน่าจะทะลุได้อะ บอกให้เดินพอบอกให้เดินทางเดียวก็ได้ ไปตามทางก็ได้ อ้าว ว้าว ไม่อยู่ตรงนี้ ช่วงอะไร เขียว มีความสุขอะมีความสุขอะ
แดดร้อนทำอะไรเราไม่ได้ละ
ไม่แล้วว่าไปบอกว่า กูลองดูคอนเทนต์ถ้าขึ้นมาเนี่ยมึงบอกคอนเทนต์ลำบากที่สุดแล้ว ไปไหนมันก็ลำบากกับหมดเลย มันดูสู้ชีวิตมันดูทุลักทุเล ตายแล้ว ตายแล้ว อ๋อ เย็นไหม
เหมือนกันนะ
ทำไมได้เยอะอย่างวะ
ไม่
ไม่เย็น ออกแนวอุ่นเลย ตายแล้วครับเราเนี่ยเราจะคนลง ไกลไหมครับจากที่นี่
สิบกิโลอ่ะ ไกลเหมือนกันแหละ มารถอะไรรถไฟรถอะไร
อันนี้มารถไฟค่ะ
เสียเวลามาบาท
อ๋อ ว่า นี่แหละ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 น้องเย็นสาวน้อย
ไม่ต้องทอนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ นี่แหละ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 
ไหนจะเอาร้านไหน
โอ้ยอยากกินแบบริม ริมริมไม่มีเหรอ
ไม่มีหรอก
ห่วงยางไหม
ฮะ
ห่วงยาง
มึงจะเล่นน้ำไหนมึงบอกมึงไม่เล่นน้ำไง
เฮ้ยเฮ้ย อืมต้องกิน ปัญหา
เอาอะไร
ไม่จะใส่ไม่มีจานใส่เรา
เอาตำถาดค่ะ เอาเหล้าไปเลยไหม
ยำเส้นมีกินยำเส้นไหม ผมไม่ย่างเหรอ
เอาอะไร
ไม่ ไก่ย่างไหม
ครึ่งตัวก็แบ่ง
เอาไก่ครึ่งตัวค่ะไก่ย่างครึ่งตัว
ไก่ครึ่งตัวด้วยเจ้าป่า
ไปแล้วนะ เยอะนะ สองคน
นิดหน่อย ครับ
อุ้ย
ไป
เดี๋ยวแล้ว ผมจะข้ามถนนเดี๋ยว เดี๋ยวไข่นี่ก็มีซื้อทำหอกอะไร เดี๋ยวไปกินกรุงเทพห่อออกไปกินกรุงเทพ
อืมไม่รู้
ป้าเขาไม่บอกเลยเหรอว่ามีไก่
เราไปตรงไหน ไปเช่าเสื่อตรงไหนวะ
ไปกินข้าว
เออ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวที่สระบุรี เช่าเสื่อมา อืมตัวใหญ่มากเลยอะทำไงดีวะ แต่ถูกมากเลยนะ
สองร้อยเองนะถูกจริงนะ
ไม่ก็รวมหมดก็ประมาณหกร้อยป่ะหกร้อยสามสิบ
หกร้อย เออก็มาสั่งที่หนึ่งร้อย
สั่งขนาดนี้
พอๆกับร้านร้านนั้นให้เราไปกิน
ไม่คือแบบเออน่าจะแบบพันกว่า หกร้อยถูกมาก ถูกจนงง อ๋อจ่ายค่าจ่ายค่าเข้าก่อนมึง ว้า
ใส่ร้าน
โอ้มึงปลาร้าเป็นตัวเลย
ปลาร้า
ของเรา อืม อืม ปลาร้านี้อยู่ กุ้ง สดนะ อืม สดนะกุ้งสด โอ้ อร่อย เนี่ย ใจฟูอ่ะ แล้ว เรากินหมดแล้วครับ
หมากิน
นั่นคือผู้ร่วม ผู้ร่วมจัดอาหารมื้ออาหารเรา <laughs> กินเยอะกว่าคนอีก
เออ เอาน้ำเปล่าจะหลังไหน
เราจะหลับ หลับหนึ่งตื่นนี่มีน้ำนี่ น้ำเปล่า นี่คือกิจกรรมวันนี้ของเรา
นี่แผ่นละสิบบาท สามสิบบาท
น่ารักมาก นะแต่ไม่น่ารักตรงตกใส่หัวเนี่ย
ยังอยู่นี่
เปิดหน้าเจอหน้าผสมจะยาวผสมเหล่าไหมอ่ะขนาดไม่ใช่ อ๋อครับ น้ำตก เฮ้ย ในกล้องมันยังขึ้นเหรอ
สวย คือว่าเราจะกลับแล้วไม่ใช่
อืม เราจะกลับแล้วนะทุกคน กลับแล้ว น้ำตกแบบใด
เก่งเนาะเก่งเนาะ
น้ำตกแบบใด อุ๊ยขาขาไม่เหน็บ ขากูไม่มีความรู้สึก มือสั่น มือสั่น ไปแล้ว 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 ตอนนี้เรากลับถึงบ้านแล้ว คนถึงบ้านแล้ว เย้
ถ่ายคลิปกัน
ใช่หาเอาของมาฝาก
เออ นึกว่าจะ โอ้โหขอบคุณครับ นึกว่าไงวะนึกว่าแมงสาบ
โอ้เอาของมาฝากแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้สะดุ้งเลยนะวะ
ก็ตอนนี้เราก็กลับถึงบ้านแล้ว ก็เป็นทริปที่วันเขาเรียกว่า one day trip ก็สนุกสนุกสนุกเลยแหละ สระบุรีคือร้อนมากอะ เราไปถึงนู่นก็เท่าไหร่อะสิบโมงแล้วอะ ขึ้น รถไฟประมาณเจ็ดโมงสิบ ก็คือตั้งแต่ เรื่องวุ่นตั้งแต่แบบขึ้นรถไฟเลยอะแบบตื่นมาหกโมงครึ่งอะเกือบไปขึ้นไม่ทันอะดีแบบพี่ วินแบบ แว้นแบบไวมากเลยถึง ประมาณสิบสิบนาทีอะรถจะแบบรถไฟจะออกอะเกือบไม่ทันอะ แล้วก็แบบ ไปถึงนู่นก็แบบรอเพื่อนเพราะเพื่อนแบบรถไฟคลาดเคลื่อนเหมือนกัน เคลื่อนไปสองชั่วโมงแล้วก็เพื่อนก็ได้แบบต่อรถตู้อะไรมาแทน ก็ไปถึงก็นั่งรอ คิวรถอะเพื่อนถึงแล้วสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วจะเที่ยงแล้วนะ รอคิวรถถึงประมาณเที่ยงครึ่งเนี่ย ก็เลยแบบรถก็ไม่มาสักทีรถแบบ รถสองแถวที่ขึ้นน้ำตกนะ ก็เลยไปยังไง จ้างคุณลุงเหมาแบบรถ สามล้อไปก็สนุกมากเป็นแบบประสบการณ์ที่ สามล้อขึ้นไปข้างบนเนี่ย เสียวๆอยู่แต่แบบโอเคมันได้ feel good อยู่นะ ได้ประสบการณ์แปลกใหม่อยู่ ก็ กินเที่ยวอะไรน้ำตกก็แต่ไม่ได้เล่นน้ำแล้วก็วาดรูปอะไรปกติไปชมผลงานของเรา เราวาดได้แค่รูปเดียวเวลาแบบมีน้อยมาก นี่ อ่ะอ่ะอ่า เหมือนไหมไม่เหมือนหรอกแต่ภาพมันจำอยู่ในหน้ามันจำภาพมันจำอยู่ในหัวไง อืมเห็นแล้วแบบนึกถึง ถ้าคุณมีคุณค่าทางจิตใจฮ่า เฉียบ แล้วก็มีคอลเลกชันของเราอยู่นะ อืม คอลเลกชันสีน้ำ ที่แบบเราไปไหนเราก็จะวาด แบบเหมือนแทนแบบปกติเขาจะแบบถ่ายรูปอะไรใช่ไหมแต่เราอะชอบวาดรูปแบบ ให้แบบ บรรยากาศตอนนั้นแบบกลิ่นอายตอนนั้นอะมันแบบมัน ซึมเข้ามาแบบบรรยากาศที่เรานั่งซึมซับกับบรรยากาศ ที่เรานั่งแช่ซึมซับบรรยากาศในการวาดรูปตอนนั้นอะมันแบบมันไหลเข้ามาในหัวมันทำให้เราแบบใจฟู ชอบชอบได้เขียนวันที่เวลาอะไรประกอบไว้ด้วย ก็ ทริปนี้เป็นทริปที่สนุก สนุกก็แบบ เหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนเป็นทริปไปเที่ยวกับเพื่อนอะเพราะแบบเพื่อนคนนี้ก็สนิทกันเลยแบบตอนเรียนมหาลัยที่เชียงใหม่อะก็คือแบบเที่ยวด้วยกันสองคนแบบ ขับมอเตอร์ไซค์แปดเก้าชั่วโมงจากเชียงใหม่แบบไปน่านเนี่ยโอ้โหโคตรมันแบบไปแล้วไปกันสองคนอะ มันแบบตอนนั้นคือแบบลุยมากแบบเที่ยวไปไหนมาไหนเที่ยวด้วยกันสองคนตลอดเลย ก็เดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้แหละเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เจอกันถ้าอยากให้ไปไหนก็คอมเมนต์มาได้นะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวด้วย สวัสดีครับบ๊ายบาย